วันนี้เอรี่มา test พริกสามสหายก่อนที่จะส่งมอบให้กับมือของ เอฟ ซี ค่ะ นี
นี่พี่สามสหายตัวแรกก็จะเป็น
่ พริกผงคุณพ่อสไตล์อิตาเลียนบอกเลยหอมมากเอรี่ชอบมากเลยตัวนี้
สมุนสมุนไพรอิตาเลียน
ใช่
ก็ตัวที่สอง
พริกผงคุณพ่อสไตล์หมาล่าอันนี้คุณแม่ชอบเลย
มาล่า แล้วตัวที่สามคือพริกเกลือคุณพ่อกินกับผลไม้ แล้วเราจะ test ด้วยทั้งสามตัวโอเคลี่ตัวแรก
ใช่
อ่ะตัวแรกหนูมา test
ได้เลย
test นี่เลยนะพี่ผง
คุณพ่อสไตล์อิตาเลียน
อิตาเลียน โอเค อ่ะหั่นเลยลูก
มา
ผู้ชิมประจำบ้านที่จะให้คะแนนว่าผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย
เรียบร้อย
ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คุณแม่ ผู้เป็นตากล้องนะครับ โอเค นี่แล้วก็วางวางขึ้นไปก่อน
อ่า ให้ เอฟ ซี เห็นชัดๆก่อนนะนะ นี่ ตัวนี้เลยค่ะ สมุนไพรอิตาเลียน
อันนี้เราเราทำมาจากอ่าไทม์แล้วก็โรสแมรี่ที่เราปลูกเองแบบออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช
แล้วก็มาทำให้แห้งแล้วก็บดแล้วก็ใส่ใช้เกลือหิมาลัยด้วย
่
เกลือเกลือสีชมพูอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เกลือฮิมาลัย
เกลือหิมาลัยสีชมพูแล้วก็
คือฮิมาลานี่สีสวยมากเลย
ใช่แล้วก็ใส่พริกไทย
แล้วเราก็จะไม่มีผงชูรส
ไม่มีผงชูรสไม่มีผงปรุงรสไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล
อันนี้ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะ
มาหนูขอรับหน้าที่โรยเอง
อ่ะโอเคโรยให้ทั่วๆแล้วก็ชิมกัน ว้าว
กลิ่นหอมมากเลยอะ
กลิ่นสมุนไพรอิตาเลียนนี่ฟุ้งออกมาเลย
เรียบร้อย
โอเค ชิ้นแรกเราต้องให้คุณแม่ชิมก่อนครับ อ่า มาที่รัก อ่ารีบชิมเลยลูก
อืม
อ่ะป๊าป๊าป้อนไหมหนูป้อนป๊าป๊า
หอมมาก
นะให้หนูชิมก่อนเลยลูก ไม่เป็นไร
ไม่ก็หนูป้อนป๊าที่เหลือที่ของหนูไง
ให้หนูชิม <laughs> แม่เราก็เราก็คิดว่ารักเราที่ไหนได้เขาจะป้อนเราเสร็จปุ๊บที่เหลือก็จะเอาหมดเลย อ่ะ อันนี้นะ เดี๋ยวป๋าไปเตรียมชุดที่สอง
อืม
อืม
หอม แม่ชอบมากเลย หอมโรสแมรี่ หอมไทม์ทะลุออกมาเลยอะ แล้วก็พริกไทย
อ่ะ
เด็ดเด็ด
แล้วตอนจีบมันต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยอะ
อันนี้ชุดอ่ะ
เออไอ้ที่รักที่ตอนที่คุณจีนี่คุณไม่ได้ปรุงเลยใช่ไหม
ไม่ปรุงเลยครับ ไม่ปรุง
เออ
ตอนจีตอนจีตอนจีนี่คือไม่ปรุงอะไรเลยนะ
มันกำลังพอดีเลย
ถ้าแบบจิ้มคือไม่ปรุงอะไรเลย เวลา เวลา เวลาเรา test เนี่ย เอ่อ อย่างที่ป๊าป๋าให้ test เนี่ย เราจะไม่ปรุงอะไรเลย ก็คือจี่ไฟเฉยๆ แล้วก็มา มา test แบบนี้เราจะได้แบบรสชาติแท้ๆ แต่ว่าเวลาที่
โอ้ย
เอฟ ซี เอาไปปรุงเนี่ย เอ่อ สมมุติว่าชอบผงนัว ชอบผงปรุงรส หรือชอบซอสอะไรต่างๆ ก็ปรุงเข้าไปได้
อืม
อ่า อันนี้คือเรา test เนี่ยเราไม่ปรุงนะ
สำหรับ เอฟ ซี ที่กินเจนะคะ หรือกินหรือเป็นวีแกนเนี่ย นี่วีแกนเจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เลย
ใช่ มา อ่ะ ชุดที่สองนะครับ
ที่คุณยังไม่ได้ชิมเลย
ใจเย็นครับ ใจเย็น ให้ ให้ ให้พวกคุณชิม
เดี๋ยวลูกเธอจะชิมหมดแล้ว
อะไรหนูไม่ชิมเลย
แอลลี่นะชอบเลย ใช่ไหมลูก
อืมอืมที่สุด
อืมฉ่ำ
ต้องแยกจานไหมเพราะมันแบบคนละรสกัน
ใช่ใช่แยกปะปะเอาเอามาใหม่อ่ะ
ไอ้แบบคลุกเหรอ
อ่ะแค่โรยก็พอเอาที่เอาพริกผงหม่าล่ามาโรยเดี๋ยว
โรยโรย
โอ้ยเดี๋ยวเลย
ป๊าป๊าจะทำนี้เพิ่ม
มีตัวพริกผงหม่าล่า
ชรึบ ต้องมีลีลานะคะ
โอเค
เรียบร้อยเนี่ยเข้มข้นเลยอย่างนี้
มา อันนู้นชิมก่อนเลยลูก
รัก
น่ารักที่สุดอ้าว
ดึงกลับไปซะงั้นใช่ไหม
เดี๋ยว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 ลูกสาว
อืมมันชิ้นใหญ่ๆนะอ่ะ
โอเค
อันนี้อร่อยอ่ะ
อืม
ก็คือเราเราจะใส่เกลือแบบเป็นกลางๆเนาะเบสกลางๆถ้าสมมุติว่าชอบที่มันเข้มข้นกว่านี้ก็สามารถหมักแล้วก็ปรุงตอนทำเนื้อ อีกที
อืม
นะฮะ
ไปไม่ได้ชิมเลยอันเนี้ยไปไม่ชิมเดี๋ยวเอาเข้า
ถ้าเอฟซีคนไหน
หนูชิมเลยหนูชิมเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวป๊าค่อยกินทีหลัง
ท้องนะ
ถ้า เอฟ ซี คนไหนเคยไปจีนอะแล้วไปกินหม่าล่าปิ้งย่างอะ
อ่ะนี่แหละ
แบบนี้เลยเพราะว่า
นี่แหละ
สมัยเมย์ไปเรียนจีนอะคือชอบกินมากแล้วเนี่ยคุณพ่อน่ารักมากไปแกะสูตรออกมา
อ่า อ่าฮะ
ที่สุด
โอเคทีนี้เราจะใช้อันนี้กับอันนี้อ่า นี่เราก็ไม่ปรุงนะครับไม่ปรุงแต่ว่าถ้าถ้าปกติแล้วผักเนี้ยต้องปรุงเพิ่มอยู่แล้วแต่ว่านี่เราเทสเนี่ยเราเลยไม่ปรุงให้เห็น อ่า นี่กินกับผักก็อร่อยกินกับทุกอย่างอาหารโรยได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเส้นข้าวไข่เนื้อผัดได้หมด
อืม
ได้หมดแล้วฝั่งนี้ก็จะหมดแล้ว
<laughs>
อ๋อไม่กินละ
ผักนี่คุณจะใช้สูตรอะไรจ๊ะ
<laughs> เอ่อผมก็สองจานเลยสองชุด
อ๋อ
สองชุดอ่าอันอันนี้ช่วยกันชิมกันให้หมดก่อนเดี๋ยวพ่อป๊าจะใส่เข้าไป
มันเคยปลาพูดนะ
อ่าฮะ
ไหนให้แม่ชิมด้วย ให้แม่ชิมเพิ่ม
อร่อยไหม
อืมหอมมากหอม
อ่าแค่นี้ก็สุกแล้วง่ายๆ
แล้วเห็ดเข็มทองน่าจะอร่อย
ก็คือ จุดจุดจุดเริ่มต้นของ พี่ผงคุณพ่อหรือพี่เกลือคุณพ่อเนี่ยเริ่มต้นจากตอนเราทำช่องใหม่ๆเนาะแอลลี่ยังเล็กมากแล้วแอลลี่อ่ะก็จะเติบโตไปกับการเรียนรู้ในการทำอาหารซึ่งเป็นกิจกรรมหลักของครอบครัว
อืม ใช่
Freshliday แล้วทีเนี้ยแอลลี่เขาก็เริ่มทำขึ้นแต่ว่าเขาเขาอยากทำเป็นเขาอยากเก่งเขาอยากทำอาหารเป็นเองกินเองเขาเลยอ่าอยากได้แบบง่ายๆก็คือแค่ทำขายแล้วก็รวยหรือทำแล้วก็รวย อ่าก็เลยผมก็เลยคิดสูตรสำเร็จให้เขา แล้วหลังจากนั้นคือเขาก็เข้าครัวเองแล้วทุกวันนี้เขาก็เข้าครัวแล้วทำให้พ่อแม่กินแบบง่ายๆใช่
ตอนนี้ไม่แต่อย่างอื่นเลยใช้แค่สามอย่างเงี้ยทำเสร็จปุ๊บโรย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 อร่อย
มัน มันจะเป็นมันจะเป็นการเอ่อทำอาหารแบบง่ายๆแล้วก็อร่อย นะ โอเคได้แล้วที่รัก
บอกเด็กหอถูกใจสิ่งนี้
อืมเด็กหอนี่แบบถูกใจแน่นอน
คือทุกคนที่แบบอยากกินอย่างอย่างตัวพริกผงอิตาเลียนเนี่ยอ่าอย่างนี้สมุนไพรอิตาเลียนเนี่ยคือภาพที่คุณจะเห็นภาพที่ทุกคนจะเห็นก็คือเวลาคุณแค่จีบเนี่ยเสร็จปุ๊บคุณโรยขึ้นไปคุณจะนึกถึงสเต็ก
อืม
อืม
อ่าแล้วเอาไปทำซอสได้ด้วยนะ
เต็กจ้ะ
แล้วผสมมายองเนสแล้วก็น้ำมันมะกอกเสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็น
ซอสสลัด
อ่าน้ำซอสสลัดได้เลยง่ายมากอ่า โอเคนี่นะ
คือถ้าทำสเต็กอะไม่มีโรสแมรี่ไม่มีไทม์สดไม่เป็นไรใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบ
ใช่ คือสมัยที่เราขายผักอ่ะ เอฟ ซี ก็สั่งซื้อกันเข้ามาเยอะมากไทม์และโรสแมรี่แต่ว่าไทม์และโรสแมรี่เนี่ยเวลาเราส่งไปเสร็จปุ๊บมันจะไม่สดละ
อืม
อ่ามันจะไม่สดเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำแบบให้มันแห้งแล้วง่ายๆอ่าตัวนี้จะเป็นพริกผงอิตาเลียนโรยตัว
ใช่
อันนี้คือผง
นี้กันเร็ว
ตัวนี้
มาล่า
อ่าเดี๋ยวปาโรยพริกผงมาแล้ว
ใช่
อ่า
เรียบร้อย
แล้วอ่ะ นี่คือถ้า
อุ้ยไฟดับ
ไฟดับ
ไฟดับเดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟดับเดี๋ยวไฟมาปุ๊บหายหมด
เอามาแล้ว โอเค ไฟมาแล้ว
โอ้ย กำลังจะจิ้มกินเลยอ่ะ
ก็ ฤดูฝนฤดูฝนดอยก็อย่างนี้แหละครับหายไปแล้วอีกรอบนึงโอเคเดี๋ยวรอไฟมาแล้วต่อ
อ๋อมาละมาละ สองรอบ
โอเคอ่าอย่างส อุ้ย สามรอบแล้วนะเนี่ย
ใช่สามรอบแล้ว
ไฟเป็นอะไรอ่ะ
ถ้างั้นน่าจะดับหายไปแล้ว
น่าจะดับทั้งหมู่บ้าน เพราะฟ้าฝนกำลังมา
แต่บอกเลยว่า
<laughs> เดี๋ยวปาไปจุดเทียนก่อน
สรุปไฟไม่มานะคะ น่าจะดับไปประมาณ สองสาม ชั่วโมง แล้วก็เลยต้องจุดเทียนกับใช้ไฟสำรองแทนค่ะ
ก็เป็นวิถีชีวิตปกติบนดอยก็มันจะมีแบบไม่ได้แจ้งล่วงหน้าอยู่ๆก็ดับไปเลยอ่ะ
ใช่ อืม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เดี๋ยวป๋ามามีก็จะ สวีทใต้แสงเทียน
อืม
ดินเนอร์
หนูไม่อนุญาตอยู่ตรงนี้แหละ ก็จะบอกเลยว่าบรรยากาศอย่างเงี้ยโรแมนติกมาก
อ่ะ
อ่ะ
<laughs> มาแล้ว
<laughs> ไฟมาแล้ว
เพิ่งเตรียมทุกอย่างเสร็จ
ไม่ <laughs> เป็นไรอย่าเพิ่งดับไฟอย่าเพิ่งดับเทียมอ่ะก็ที่กำลังจะบอกก็คือเนี่ยเราก็จี่หมูอุ้ยไปแล้วชิ้นหนึ่งไม่เป็นไรไม่เอาแล้ว
ยังไงดับอีกละ
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะเราก็ต่อ
ไฟกำลังมาไวไปไว
อ่า อ่าทีนี้อ่าให้ชิมกันเลยชิมกันเลยครับว่าแค่เราโรยผักอ่ะ
อ่ะแล้วควรที่รักป้อนหน่อยค่ะ
หนูจะชิมอันนี้ก่อนเห็ดเข็ม
มันอร่อยไหม
อ่ะที่รักป้อนนี้ก่อนอันนี้
ทองพริกผงมาล่า
อันนี้ของสมุนไพรอิตาเลียนเนาะ
อ่านี่คือเอาทั้งเห็ดแล้วก็ผักเลยนะครับนี่นะ คือเป็นการกินผัก
อืม
อืม
แบบง่ายๆที่อร่อย
อืม
เป็นมิติใหม่ คือเราไม่ต้องไปปรุงผัดแบบว่าให้ผัดไฟแรงแล้วก็ใส่พวกซอสเยอะๆอ่าคือแบบนี้มันสุขภาพด้วยนะฮะ
อืม
ง่ายๆเลย
อืมอร่อย
อ่าอันนี้อันนี้แบบมาล่า
หอม
มาที่รัก
อืม อืมมันก็อร่อย
โอเคไหมอ่าแล้วอ่าต่อให้ไฟไม่มาแต่เราจะเอาให้จบก็คือเราบอกแล้วเราจะ test สามสหายเราก็จะ test ทั้งสามสหายเลย มา
ที่ก็เหลือผลไม้
เดี๋ยวป๋า เดี๋ยวป๋าปอกมะม่วงให้ แต่ก็ลูกแก้วมังกรนี่คือเพิ่งไปเก็บมาเลยนะเนี่ยสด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 
จากสวนเลย
สดๆเลยสดๆจากสวน
จากสวนเลย อ่าก็คือพริกเกลือคุณพ่อเนี่ยมันจะเข้าได้ทั้ง อ่าผลไม้เปรี้ยวและผลไม้ที่มีรสออกหวานทุกชนิดได้หมดเลยมันจะมีความหอมของถั่ว อ่าที่เขาเรียกว่าถั่วเน่าแคบ
อืมใช่
อ่า
เรียกชื่อว่าถั่วเนา
เป็น ของภาคเหนือเราไง
อ่าฮะ
ภาคเหนือเราจะรู้จักเป็นอย่างดี
แล้วก็ของชาวพี่น้องไต
ไทยใหญ่
อ่า
อืม
โอเคเริ่ม
เดี๋ยวขอเป็นคนเปิดประเดิมนะ
อ่า
เราโรยแล้วจิ้มไหมหรือว่าจะคลุก
จิ้มไง อ่ะ อันนี้ที่รัก
จิ้มมันต้องมีถ้วยแบบ
อ่ะ
อ่ะ ที่รักถือ อ่ะ
นี่ค่ะ
นี่ให้ป๋าโรยโรยตรงนี้เลยลูก
โรยอ่ะโรยตรงนี้เลยลูก
อ่า
โรยแล้วจิ้ม นี่มาดู น่าจะไม่เห็นนะ อ่านี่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 
เนี่ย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 เออ
อ่ะจิ้มเลยครับ
มาแม่ขอจิ้ม
พริกเกลือคุณพ่อกินกับอะไรก็อร่อย
นี่
อันนี้ของแท้หนูรับประกัน
นี่คือจุดเริ่มต้น
ของ Freshliday คลิปแอล่ลี่
นี่ นี ต้องอย่างนี้จุก
อร่อยปะ
ๆอืม
เข้ากันนัวที่สุด
อืม
แล้วเอ่อที่มันมันชิมได้ด้วยนะ คุณลองเอาผักอะแล้วมากินพริกเกลือคุณพ่อ คุณจะได้อีกมิติใหม่
อืม
ไหน
อ่ะจะคือพริกเกลือคุณพ่อเนี่ยทำมาเพื่ออ่าสายผลไม้ แต่ถ้าจะลองแบบลองชิมดูก็ได้
อืม มันเข้ากันแบบ
เข้ากันแบบ
คาดไม่ถึง
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> อืม
เพราะตัวนี้มันจะมีถั่ว ถั่วคั่ว มันจะมีความนัวของมันอยู่
อืม
แล้วงงหมดเลยว่ามันเข้ากันเหรอ
เข้ากัน
สายผลไม้เปรี้ยวอ่ะต้องต้องกินใช่
ที่สุด ถ้าเป็นผลไม้เปรี้ยวนี่คือที่สุดเลย
คือถ้าเคยกินพริกชอบกินพริกเกลืออยู่แล้วต้องลองกินเนี่ยตัวนี้ของเราพริกเกลือ
อ่า
รู้สึกว่ากินกับอะไรก็อร่อยอันนี้อันนี้
คุณพ่อ
อือฮึ
รับประกัน
โอเค สำหรับ เอฟ ซี ที่สั่งจองกันเข้ามาก็คือ pre-order ล่วงหน้าเนี่ย เดี๋ยวอ่าอีกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้จัดส่งกันแบบให้ เอฟ ซี ที่จองกันล่วงหน้าแล้ว แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะฮะ เดี๋ยวจะเริ่มทยอยการผลิตแล้วก็ส่งได้เลย
ทักแอรี่ได้เลยนะคะ
โอเค Happy Family Day บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
ฝากติดตามและฝากเป็นกำลังใจให้กับแอรี่ด้วย ตอนนี้โตแล้ว
แซ่บ
แอรี่กำลังจะมีช่องตัวเองนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตัวแล้วจะบอกให้ เอฟ ซี ทีหนึ่งแอรี่เขาจะมีช่องตัวเองที่เขาจะทำขึ้นมาด้วยตัวเอง เป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกทำธุรกิจ
ๆใช่
การทำแบรนด์เนี่ยแบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์แรกของแอรี่
อร่อยเซเวอรี่
อร่อยซาวอรี่
ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะที่ช่องของแอรี่
นี่ ใช่
บ๊ายบาย ไม่พอต้องปอกเพิ่ม